Love Drama fitting ละครเรื่องใหม่ทั้งทีต้องไม่ธรรมดา กับละครอ้ายข่อยฮักเจ้าของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธและผู้กำกับพี่เกรชัยยุทธพาเหล่านักแสดงมา fitting แบบ outdoor กลางทุ่งนา in character ยิ่งขึ้นนำโดยพระเอกกระทิงขุนนรงค์นางเอกอุ้มอิษยา ปักโจ้และฉัตรตะวัน เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวชาวอีสานที่สอดแทรกประเพณีวิถีชีวิตที่มาในแนว period romantic comedy ยังมีน้ำฟ้าธัญพัฒน์จูเนียร์กาดบัณฑิต เต้ชยพันธ์หญิงอาณดา ทุกคนมาในลุคย้อนวัยอายุ สิบห้า ใสๆ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเข้าคลาสเวิร์กช็อปภาษาอีสานแบบจัดเต็ม พร้อมเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะ
เป็นการ fitting outdoor ที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มา fitting outdoor กันขนาดนี้
ค่ะมีความเป็นทุ่งนาดูแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อากาศวันนี้ก็คือดี
ตอนที่เราอายุสิบห้าครับเป็นเล่าเรื่องตอนเด็กๆไปอย่างนี้ครับ
ใน part ที่วัยที่โตขึ้นคือพวกเราก็จะไม่ได้ผมสั้นแบบนี้แล้ว ก็จะเป็นอีก look คนนึงตอนนี้พวกเราก็เวิร์กช็อปกันเตรียมพร้อม
อืม
ตอนนี้เตรียม